เหมือนในซีรีส์ไหม เออเหมือนในละครไหมล่ะ คือกันเป๊ะๆเลย เห็นไหมทุกคนเดี๋ยวซูมให้ ทุกคนมาดูตรงนี้เร็วๆนี่ ป่าหิมะเลยตรงนี้ พื้นที่นี้ มีแต่ ครับผมออกกันแล้วตุมตามอิสานพลั่ดถิ่นนะครับอยู่เกาหลีคือเก่าครับ ไม่ได้อัดคลิปโดนแล้ว ทำแต่งานนะครับ โดนเลยมันเป็นเดือนแล้วบ่ ตั้งแต่ไปเที่ยวทริปนี้พามาเล่นหิมะนะครับมามาเบิ่งหิมะหิมะแรก ก็มันบ่แม่นหิมะแรกครับมันตกโดนแหละแต่ หิมะแรกนี่ มันตกหนักในรอบปีปีนี้ครับเบิ่งครับ อากาศตอนนี้ลบประมาณ แปดเก้า องศาครับบ่หนาวปานใดครับ เอ้ย หิมะตกเมื่อคืนนี่ตกแรงแห้งแห้งครับ คู่ใจเดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานเล่น เดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานเล่นหิมะกันเนาะครับเนาะ พาไปเล่นหิมะบ่มีหยังคลิปนี้อากาศกำลังดีเลยครับ จะปั่นจักรยานเล่นหิมะกันเถอะ จะออกไปซื้อของออกมาซื้อของนะครับออกมาซื้อของร้านไทย อี ปั่นจักรยานเล่นหิมะกันเถอะ ปั่นจักรยานเล่นหิมะกันเถอะถ่ายรูปแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ล่ะ เราต้องค่อยๆปั่นไปนะครับดูครับทุกคน ดูสิทุกคนขาวหมดเลยนะ มันขาวไปหมดเลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทุกคน ช่วงนี้เกาหลีจะเป็นขาวๆหมดเลย เห็นไหมทุกคน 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 เขาก็จะกวดหิมะกันฉันกุกกักกุกกักอยู่ คนที่เท่าใดน้องเป็นคนที่เท่าใด ช่วงนี้เกาหลีครับจะเป็นสีขาวทั่วประเทศเลย หนาวหนาวหนาว เห็นบ่ครับเห็นบ่ ขาวจั่วเลย ดูรถครับ ดูรถ รถหิมะครับดูรถหิมะ หิมะเกาะ ถึงแล้วร้านไทยมาซื้อของร้านไทยครับ มาซื้อของร้านไทย นี่หน้าร้านไทยนะ เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ เห็นไหมทุก ซื้อของร้านไทยครับเอเชียมาร์ท เดี๋ยวซื้อของ ก่อนแป๊บนึงนะครับต่อ ขาวจั๊วเลยครับทุกคน มาแล้วครับมาแล้วมาจะซื้อของแล้วต่อครับ ดูนี่ ขาวจั๊วเลยครับทางไหนก็ขาวจั๊ว ดูต้นนี้ต้นคริสต์มาสเห็นไหมเหมือนในซีรีส์เหมือนในละครไหมทุกคนนี่ เมืองดูครับนี่ เหมือนในซีรีส์ไหม เออเหมือนในละครไหมล่ะ เกินเป๊ะๆเลย เห็นไหมทุกคนเดี๋ยวซูมให้เบิ่ง เดี๋ยวจะซูมให้ดูเห็นไหม ดูขนาดรถ วิ่งอยู่ยังเป็น ต้องขนาด หิมะยังเกาะรถอยู่ ขับรถต้องขับช้าๆนะครับมันลื่นสิลื่น เพิ่งตกใหม่ๆเมื่อคืนนี่ มีห้อยจอดรถเขาหมดเลยไม่มี มือคนนี่แข็งหมดเลยนี่ ลืมเอาถุงมือมานำ ให้ดู ให้ดูตรงนี้ครับ คนดูให้ดูช้าๆนะ ทุกคนดูสิ คนดูสิ ดูหิมะนี่ เอาน้ำเฮลบอยมากินใช่ไหมทุกคนไม่มันไม่น่ากินนะมันสกปรกนะทุกคน แนะนำไม่ต้องกินนะทุกคน ก็ร่วงลงมาพื้น ขนาดแดดออกได้นี่เบื้องนี่ยังบุละลายทุกคน สองมือสามมือบุละลายไปอาทิตย์พูนแหละ ดูทุกคนดูสิ ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนถ่ายหิมะให้เบิ่ง ไม่ได้ถ่ายคลิปลง YouTube โดนแล้ว เนื่องจากทำงานแล้วก็ไม่มีเวลาไม่รู้จะถ่ายอะไรบ้าง คลิปนี้ก็เลยถ่ายให้ดูไปเลย ถ่ายคลิปลง ได้คลิปไปเลย มานะครับใครอยากมาเล่นเกาหลีมาทำงานเกาหลีมาเล่นหิมะนะครับมาเลย สอบมานะครับสอบมากรมแรงงานครับ เงินเดือนก็ดีอยู่นะ หาหมื่นหกหมื่นครับได้เที่ยวพร้อม ไม่เคยเห็นอีหยังก็ได้เคยเห็น ไม่เคยกินหยังก็ได้เคยกินครับจากเด็กบ้านนอกคนจนๆผู้หนึ่ง ท่าน แต่ตอนนี้ครอบครัวก็พอมีอยู่มีกินครับพอมีใส่ เป็นร้านโทรศัพท์เปิดเพลงเหมาะกันเลยหิมะตก มาทำงานเกาหลีได้เล่นได้กินได้เที่ยวครับ ครอบครัวกับพ่อมียุ่งกิน ใครอยากมาเกาหลีมานะครับเด้อสอบมากับกรมแรงงาน นี่หิมะนี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ มือข่อยนี่ตอนนี้จะแข็งแล้วนะมือข่อยนี่ จะแข็งแล้วนะดูบนภูเขาก็เป็นหิมะอยู่เลย นี่ถนน ก็ชีวิตโน้นอยู่บ่นี่ วิตพ้นนี่อยู่บ่นี่ โอ้ยอิสาสุเดเนาะนั่งจับมือกันเล่นหิมะเนาะสูเนาะบุ สูบ่เกรงใจคนบ่มีคู่คือกูเลยเนาะสู สู ว้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งอยู่หน้าโรงงานผมนะครับหิมะมันจะเป็นยังไง ผมว่าคงจะหนาเพราะว่ารถมันบ่ได้แล่น ผมก็ลืมถ่ายให้ดูจริง โควิดโน่นครับ อย่ามันมืน กลัวมันมืน กลัวมันรื่น ลงเนินได้นี่ พูด ขึ้นไปพูด โรงงานเขาอยู่ทางเทิงพูดแล้ว ดูหิมะตกเพิ่นยังทำงานอยู่ด้วยครับนี่เห็นบ่นี่ เห็นไหม หิมะตกเพิ่นก็ยังทำงานอยู่ กวดหิมะครับ งานหลัก งานหลักตอนทำงาน ตอนหิมะตกคือ ต้องกวดหิมะครับไม่งั้นทำงานไม่ได้ มือนี่เย็นหมดแหละยามกวดนี่ จะม่วนเวลากวดได้เล่นหิมะ ทุกคนมาดูตรงนี้เร็วๆนี่ ป่าหิมะเลยตรงนี้ พื้นที่นี้ มีแต่ กลับกำลังจะกลับโรงงานนะครับ จะถึงโรงงานแล้วแต่ตอนออกมาผมบ่ได้ถ่าย ก็เลยคิดว่าโอ้ถ่ายคลิปลง YouTube บ่ได้ถ่ายดุนละ กล้องก็จะสั่นนิดนึงนะครับปั่นจักรยานไปด้วยมือหนึ่งจับกล้องนะครับ ไปเบิ่งครับ แต่ทางถนนมันจะละลายแล้ว พูดแหละโรงงานผมอยู่พูดแหละ เห็นบ่ทุกคนขาวจั๊วะเลยขาวไปหมดเลย แต่ทางถนนนี่มันละลายแล้วรถวิ่ง กวาดยังหมดละลายครับ อันนี้เป็นทุ่งนาแล้วเนี่ยตอนนี้เป็นดงหิมะไปแล้ว ผมตก เห็นไหมทุกคนนี่ ครับ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เนาะครับเนาะ เราจะพ้อกันคลิปหน้า ผมมีอย่างหลายครับ มาเบิ่งให้เบิ่งหิมะซื่อๆดูเบิ่งทุกคน เดี๋ยวจะพยายามถ่ายคลิปลงบ่อยๆแต่บ่มีเวลาทำตั้งงาน คำบ่ถ่ายงานบุให้เบิ่ง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับไว้พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะริมหิมะต่อ